สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาพบกันในวันพฤหัสนะครับ 31 สิงหาคมนะครับ เดือนสุดท้ายของ วันสุดท้ายของเดือนที่ 8 นะครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับ วันนี้นะครับฟุตบอลกลางสัปดาห์ก็มีฟุตบอลยุโรปนะครับที่น่าสนใจพวกยูฟ่าแชมป์ ไม่ใช่สิเป็นยูโรปาลีกนะครับรอบ เพย์ออฟนัด 2 แล้วก็จะมี คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับเป็นเพย์ออฟเหมือนกันในนัดที่ 2 นะครับ วันนี้ 2 คู่ที่คัดมาฝากกันนะจะเน้นไปที่ในคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วกันนะครับ คู่แรกนะครับเป็น ฟิออเรนติน่าครับจะเปิดบ้านเจอกับราปิดเวียนนานะครับ เกมแรกนะครับที่ออสเตรียนะครับผลปรากฏว่าเป็นทางฝั่งของราปิดเวียนนาที่ เอาชนะฟิออไป 1-0 นะครับผมก็ วันนี้นะครับฟิออรองแชมป์เก่าจะได้กลับมาแก้ตัวในบ้านตัวเองบ้างนะครับก็จริงๆถือว่าโอกาสยังเปิดกว้างนะเพราะว่าสกอร์นำอยู่แค่1ลูกแล้วก็วันนี้เป็นฟิออที่ ได้เล่นในถิ่นที่คุ้นเคยด้วยนะครับ แน่นอนว่าเรื่องของคุณภาพมาตรฐานของทีมนักเตะเนี่ยดีกว่าชัดเจนแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ถือเป็นงานที่ไม่ง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าฟิออผลงานปีนี้ค่อนข้างจะแกว่งนะครับค่อนข้างจะมาตรฐานในเดาทางยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าทางฝั่งของราปิดเวียนนาเนี่ย ปีนี้ผลงานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยไม่แพ้ใครมาแล้ว4เกมติดต่อกันนะครับเกมรับดีมากๆนะเพราะว่า4เกมที่ผ่านมาเนี่ยเสียแค่ลูกเดียวเองนะต้องบอกว่าเกมรับดีมากๆแล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆทีมหนึ่งเลย เพราะว่าเกมเนี้ยโอเคฟิออมีโอกาสเอาคืนได้นะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ชนะ กับเงื่อนไขที่เปิดมาวันนี้เนี่ยเขาให้ฟิออเหนือกว่าอยู่ที่ 2.25 เพราะว่ามันค่อนข้างจะสูงเกินไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือราปิดเวียนนาเป็นทีมที่เกมรับค่อนข้างดีแดนกลางแข็งแกร่งสมดุล เพราะเกมได้เต็มที่นะครับฟิออน่าจะยิงขาดถึง3ไม่เกินอยู่แล้วแหละเพราะว่าเต็มที่น่าจะแค่เฉือนเท่านั้นนะก็คิดว่าวันนี้อย่างน่าเลือกรองไปที่ ราปิดเวียนนานะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปกันที่เกมระหว่างคลับบูสเจอกับโอซาซูน่านะครับ คลับบูสนะครับกับโอซาซูน่าเกมแรกก็เป็นคลับบูสที่บุกไปชนะมา 2-1 นะครับก็ผลงานดีต่อเนื่องนะเพราะว่าชนะมาติดต่อกันก็6เกมรวดแล้วนะครับผมตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะผลงานดีมากๆนะครับ ส่วนโอซาซูน่าครับก็จริงๆก็ถือเป็นทีมจาก5ลีกดังนะมาจากลาลิกาสเปนแต่ว่าเรื่องของ คุณภาพเนี่ยประสบการณ์ ก็ถือว่าไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับเป็นทีมที่อยู่อันดับกลางตารางนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับคลับบูสแล้วเนี่ยเรื่องของประสบการณ์ ในยุโรปเนี่ยถือว่าห่างกันเยอะนะเพราะว่าคลับบูสก็ เป็นทีมที่ได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกมาบ่อยแล้วก็ได้เจอกับทีมใหญ่มาเยอะนะพวกปารีสก็เคยเจอพวกทีมใหญ่อื่นๆเคยเจอมาหมดแล้วคนเลยคิดว่า เรื่องของประสบการณ์ตรงนี้มีมากกว่า แล้ววันนี้สกอร์นำอยู่ 1 ลูก แล้วก็เล่นในบ้านผมคิดว่า โอกาสที่จะ เช็คบิลแล้วก็ย้ำแค้นหนึ่งเกมเนี่ยเกิดขึ้นได้สูงมากเพราะว่าโอซาซูน่าก็เป็นทีมที่ประสบการณ์น้อยในเวทีแบบนี้นะครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้คลับบรูซเป็นต่ออยู่ที่ 0.25 นะครับ เสมอได้แต่หูขาด แต่ผมคิดว่าโอกาสชนะมีสูงเลยนะ ผมมองว่าวันนี้ยังน่าเชียร์ที่คลับบรูซนะครับ สรุป 2 คู่วันนี้นะครับ ก็ให้เลือกไปที่ทางฝั่งของ ราปิดเวียนนานะครับ น่าจะแพ้ไม่ขาดถึง 3 ลูกหรอก แล้วก็อีกคู่หนึ่งผมคิดว่าคลับบรูซเหนือกว่าครับ ทั้งเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความเด็ดขาดแล้วก็เล่นในบ้านด้วย เชื่อว่าวันนี้น่าจะ ย้ำแค้นได้หนึ่งเกมนะครับผมอ่ะนี่เป็น 2 คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ